สวัสดีค่ะสมาชิกนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงสเตเดียมนะคะวันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 14 กับ 15 มิถุนายนนี้นะคะสวัสดีค่ะสองคนค่ะ
ดีครับ
ค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะชื่อได้กันบ้านแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
รถครับ
ไหนว่าชื่อได้ ค่ะมาจากใครโขนได้กันคะ
ลูกบ้านครับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
โนดลูกคาดรถรุ่นครับ
โคโนตลูกคราสหรือว่าเจ้ารถรุนนะคะ
ครับผม
รถรุนอายุกี่ปีคะน้อง
6 ปีครับ
6 ปีเป็นทายาทเข้าตัวนี้พอสามไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่สามหน้าน้องชนมากี่ครั้งแล้ว
ไม่ครับ
ไม่แกะกล้องไม่ปอดันเลยผอมแจ้งเกิดเสาธงนะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางนองมากี่นาที
ครับผม บอกมาตามทิปครับ
30 นาทีวิชาทางฉันต้องเข้าประเพียนได้ค่ะนี่
กอดมันกอดโคโยตี้ครับ
กอดมือกอดโคโยตีเลยนะคะเดินวัวกันวันกิโล
5-6 โลครับ
หาโลเหลือมเบาเหลือมพ่อนกันบางยังคะ
เริ่มเบาเลยครับ
เหลือมเบาแล้วนะคะรอบนี้กินยากินน้ำได้ดีไหมเราดุน
ได้ดีครับ
กินดีไหมหรือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจเมื่อกี้เปอร์เซ็นต์น้องรอบนี้
ครับผม เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลยวัวซัดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
เต็มร้อยเหมือนกันครับ
เต็มร้อยแล้วมันกันผอมหิวผอมแทงผอมปะทะนะคะให้ฝากถึง
ครับผม
FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ว่าเป็นแรงใจแรงใจโน่นลูกกัดรถรุ่นด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงใจแรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกที่อยู่บนหน้าจอคือโคโนดุคาร์หรือว่ารถรุนนะคะพบกับโคโนสิงโตทองซองจังหวัดยอดมีชัยหรือว่าบ่าวสับคุณนี้ทำการชมเป็นคู่ที่8ในรายการนะคะชิงเงินรางวัลกันที่220,000
ครับผม
บาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ